Would you like coffee or tea?
โอ้มันเลิศมาก
Americano or espresso? I don't know how I can espresso
DIY กัน
all my feels. We can take in the sun.
วันนี้นะคะทุกคนมีภารกิจก็คือใกล้วันเกิดเราแล้วนะคะทุกคน <laughs> คุณแพรวาก็เลยทำการสั่งเค้กให้ ซึ่งคนที่รับเค้กก็คือ ดิฉันเอง <laughs> รับเค้กวันเกิดตัวเองนะคะ เพราะว่าเป็นคนเดียวที่สะดวกรับเค้กที่กทม วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมีเค้กมาส่งแต่ว่าฉันจะต้องไม่แอบดู ฉันจะไม่แอบดูเพื่อเป็นความเซอร์ไพรส์สรุปเป็นกล่องใส <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จะต้องหากระดาษมาปิดสักใบ จะเห็นแล้ว แต่รู้แล้วว่าน้องอยู่ดีนะคะ เอาละครับ เราจะทำยังไง จะยัดน้องลงไปอย่างไร ตายแล้ว โอ้ my god ภารกิจสำเร็จค่ะ เราเห็นไปแค่จิ๊ดเดียว แล้วเมื่อกี้พี่ manager ส่งของขวัญมาให้ ทำไมทุกคนบอกว่าส่งของมาให้วันนี้กันนะ แต่ยังไม่ถึงวันเกิดเลยนะ สุด cute นะ มันคือจิวเวลรี่แน่ๆเลย โอ้ my god สามารถรู้ไซส์แหวนของดิฉันได้ยังไงกันเนี่ย ตายแล้ว สวยมาก ลองใส่เลยครับ อ๋อน่ารักมากเลย พอดีเลย พอดีเลยล่ะ ถ้าเกิดพี่ manager ดูอยู่ ขอบคุณนะคะ น่ารัก โอ้ยต้องเก็บก่อน เก็บก่อนนะคะ เดี๋ยววันเกิดเราจะใส่อีกครั้งนะคะ เฮ้ <laughs> เจ้าน้องกลับบ้านนะคะทุกคน ต้องระวังและขับรถให้เบาที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ เดี๋ยววันนี้จะดู Squid Game นะคะ ทุกคนจะดูให้จบมันมันมากเลยอะสนุกมาก และนี่คือเมนูยามดึกนะคะ น้องก็คือผักอบกรอบนั่นเอง คือไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีสารอาหารเหลือเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็อร่อยดีแล้วก็สบายใจ ไม่รู้สึกผิดนะจ๊ะ เพราะจากที่เราทำงานกันมาทั้งวันเราก็ต้องให้ รางวัลตัวเองกันสักหน่อยนะฮะแล้วก็อย่างที่ช่วงนี้ทำก่อนนอนนะฮะทุกคนก็คือเรียนภาษาเกาหลีจ้ะ <laughs> นี่เรียนมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว จริงๆก็มันก็ไม่เชิงเรียนหรอกเนาะเพราะว่าอาจจะเป็นเชิงเล่นเกมมากกว่านะฮะผ่านแอปอันเนี้ยน้อง Duolingo ด้วยความที่แบบเราเป็นคนชอบเข้า App Store ใช่ไหมชอบไปเสาะแสวงหาแอปอะไรเงี้ยใหม่ๆมาโหลดลองใช้ แล้วก็ไปเจอรีวิวน้องคนนี้นะคะว่ารีวิวเขาดีมาก แล้วเขาบอกว่ามันเป็นแอปภาษาที่ได้รับความนิยมมากที่สุด คือรีวิวบอกเลยว่าเราสามารถเรียนรู้ภาษาใหม่ได้ โดยการใช้แอปเนี้ยเพียงแอปเดียว นี่ก็แบบ ขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันก็เลยลองโหลดมานะจ๊ะ แล้วก็ด้วยความที่ช่วงนี้ดิฉันอินซีรีส์เกาหลีมาก ก็เลย ถ้าเกิดจะฝึกภาษาที่ 3 ก็จะฝึกภาษาเกาหลี ก็เลยลองดูสักหน่อยว่าแบบมันเป็นยังไง เพราะว่าภาษาเกาหลีนี่คือ ศูนย์ศูนย์จริงๆอะคือแบบบอแบเลยอะแล้วก็อยากมีความท้าทายแอปด้วยว่าแบบเธอจะทำให้ฉันเข้าใจเกาหลีได้อย่างไร สรุปแล้วในแอปอะมันเรียนได้ตั้ง 40 ภาษา แบบไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น เกาหลี จีน สเปน เยอรมัน คือแบบเยอะมาก ตอนแรกเขาก็จะถามเราก่อนว่าเราแบบอยู่ระดับไหนในการเรียน นี่ก็ติ๊กไปเลยจ้ะว่าศูนย์ <laughs> แล้วน้อง Duolingo ก็จะประเมินแล้วก็เอาแบบฝึกหัดมาให้ทำนะคะ นี่ก็เลยทำไป1อาทิตย์ สรุปว่าฉันสามารถจำตัวอักษรเกาหลีได้จริง คือมันจะเป็นแบบฝึกหัดเชิงที่แบบว่าเป็นการจับคู่ เป็นการแบบเปิดไพ่เล่นเหมือนเล่นเกมอะไรเงี้ย แล้วมันทำให้เราเรียนรู้โดยไม่รู้ตัว ทำให้สามารถจำคำศัพท์ต่างๆ จำตัวอักษรได้โดยไม่รู้ตัว คือมันจะไม่ใช่แนวกดดันหรือแบบเชิงท่องอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่ามันไปได้เรื่อยๆ แล้วเราก็รู้สึกสนุกกับการแบบค่อยๆไปตามด่านของเขาอะไรแบบเนี้ย นี่ก็เลยแบบ setting ไว้ว่าจะเรียนวันละ5นาที เล่นไปเลยก่อนนอน ก็น่ารักดีอะแล้วก็สนุกด้วย เพราะฉะนั้นแนะนำมากว่าแบบใครอยากฝึกภาษาที่3หรือว่าอยากจะเน้นอังกฤษหรืออะไรก็แล้วแต่เงี้ยเกี่ยวกับภาษามาลองเล่นน้องได้นะคะ เพราะน่ารักมากเลยแล้วก็สนุกมากนะฮะ ตอนนี้นัดอยู่ด่านที่นัดยังอยู่ alphabet แรกอยู่เลย แต่ว่าอยู่เลเวล4แล้วนะฮะ มาเริ่มด่านแรก อุ้ย อู โอ โอ
오,
อุ
오,
ยา ยาต้องเป็น2ขีด
야, 왜.
เย้ จบสำหรับวันนี้ แล้วก็ไปเล่นวันพรุ่งนี้ต่อไปฮะ เลิศมาก สวิตเกม สควิตเกม
아랫배를 하늘로 쭉 밀어 올리고 머리는 뒷사람의 사타구니를 볼 수 있을 정도로 힘껏 제쳐. 이상하다, 왜 안 끌려오지 하고 상대편이.
ทุกคนคะวันนี้เราจะมากินชาบูกัน เป็นครอบครัวที่ขับเคลื่อนได้ด้วยชาบูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนก็ตาม โอ้มันช่างแดงเหลือเกิน
วันเกิดนะลูกสาว
เย้ขอบคุณครับวันนี้เจเลี้ยงเอง เย้ อร่อยมาก เด็กๆ โอ๊ยจีออกจากกล้องไปหน่อยหน้าหนูใหญ่มากเลย Happy Birthday พี่หรือยัง ไม่สนใจเลย โอ๊ย
แพรวาจับดีนะพ่อมาช่วยเร็ว
โอ้โหอลัง
ความหน้า
ว้าว ว้าว อุ้ยนี่มันลิงอ่ะ ลิงใช่ไหม
พอยา ได้ละ
เชิญคุณนัทเข้ามาได้แล้วครับ
Happy
Happy birthday to you.
เย้ เย้
Happy birthday to you. Happy birthday to you. อธิษฐาน
สาธุ
เย่
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
เอาพรชุดใหญ่พอไหม
เอา โอ้ยโหน่ารักมากเลยอ่ะ เค้กอะไรน่ารักขนาดนี้อ่ะน่ารักมากเลยอ่ะเธอดูหน้าน้องสิ เราจะกินกันยังไงดีล่ะพี่แพรวา
ปกติที่เขาผ่ากันก็คือเขาตัดหัวออกมาแล้วก็แยกเป็นหัวกับตัว
อย่างนี้เลยเหรอหรือว่าต้อง
เริ่มจากน่าจะต้อง
บ๊ายบายนะลูก น้องพี่ขอโทษ เป็นภาพที่ไม่ควรออกกล้องเลย เหมือนทำร้ายน้องเลยอ่ะ 1 2 3อุ้ยหน้าน้อง น้องพี่ขอโทษ
โอ้ยก็น่ารักอยู
โอ้ยพี่ขอโท่ ษ อร่อย ก็กิน อร่อย น้องเหลือเป็นความทรงจำน่ารักมาก
ถึงจะเป็นวันเกิดก็ ต้องตัดงานอยู่ดี มันเป็นอาทิตย์ที่งานเยอะมากเลย เพราะว่ามันมี iPad iOS up เข้ามาใช่ปะ มันก็เลยแบบต้องรีบทำแข่งกับเวลา มันก็เลยมีงานเพิ่มเข้ามาโดยไม่รู้ตัว แล้วก็เรามีอีก2งานต้องตัด อาทิตย์นี้เราตัดไป3งาน Amazing มหัศจรรย์ ปวดหลังปวดข้อมือมากๆเลย แต่ก็ ต้องทำ เป็นกำลังใจให้หลังดิฉันด้วย
โอ้ thank you นะคะ
You're welcome ค่ะ
อุตส่าห์มาถึงบ้าน
ใช่เพื่อนน้องน้องสุดที่รัก
เพราะว่าเป็นพี่ที่รู้พิกัดบ้านอย่างแท้จริง
อย่างแท้จริง มาบ่อยมาก
<laughs>
Happy birthday นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ปีนี้ขอให้น้องแบบปังๆ แล้วก็เป็นน้องที่น่ารักแบบนี้ตลอดไป You're like the best. I'm so thankful for you.
สาธุขอบคุณค่ะ
ค่ะ ปังปังปังค่ะ
โอ้ยทุกคนคะอย่าลืมว่าตอนนี้พี่ดีมมีช่องแล้ว
ใช่ค่ะ อย่าลืมมา subscribe แล้วก็มาดูคอนเทนต์ดีๆกันได้นะคะ ที่ช่อง
ใช่
Dreamy Dream
เลิศจึงมาก อย่าลืมไปซับกันนะคะ
Yes มาได้นะคะ อุด
เราสั่งพรมมาอีกแล้ว เลิศมาก อันตอนนี้ห้องเราก็ดูแบบว่าคอมฟี่มากขึ้นนะคะ อยากเปลี่ยนเก้าอี้อันนี้มากเลยมันเป็นสีดำอ่ะ แต่ก็โอเค
โอ้เป็นภูมิแพ้อีกแล้ว ตาบวมอีกแล้ว ตุยใช่
กินได้แค่นั้นแหละ
ชอบเอามาอังตาเพราะว่า ไอมันอุ่นดิ
โอ้ ไม่ได้แต่งตัวออกไปไหนมานานแบบนานมากๆ แล้วฉันก็แต่งเหมือนอยู่ฤดูหนาวแต่ว่าร้อนมากนะคะ เดี๋ยวจะไปหาพี่ดีมกับดิวไปกินข้าวกันหนุ่งหนิงสักหน่อยเพราะว่าไม่ได้ออกไปกินแบบไม่ได้ไปเจอเพื่อนนานมาก ไป Let's go. พี่ดีมเป็นสาวเซ็กซี่ส่วนนั้นก็คือสาวหวาน
สาวเออใช่คนละลุค
วันนี้มากินร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ พี่ดีมเป็นคนแนะนำถือว่าเป็นอีเวนต์ออกนอกบ้านวันนี้
ขอบคุณค่ะ
อร่อย เต็มคำ นี่ก่อนนอนวันนี้จะกินอันนี้กัสเต็มกูด อร่อยแล้วช่วงหลังทุกคนไม่ค่อยเห็นเราใส่รีเทนเนอร์เท่าไหร่เพราะอะไรรู้ปะเพราะรีเทนเนอร์ฉันหักไปแล้ว เราอะลืมใส่รีเทนเนอร์บ่อยแล้วพอไม่ได้ใส่นานๆแล้วมาใส่น้องอีกทีหนึ่งใช่ไหมน้องก็เลยหักแบบ หักป๊อกไปเลยอะแบบ ที่มันหักเพราะว่าฟันฉันเคลื่อนปะ <laughs> นี่คือแบบเศร้ามากเศร้ามากคือเราเป็นคนที่เคยฟันซ้อนกันแบบเยอะแบบเยอะมากๆแล้วเราก็เลยไปจัดฟันมาใช้เวลาตั้ง4ปีเนี่ยนานแล้วก็เจ็บมากนะคะตอนนี้ก็เลยดูเรื่องจัดฟันใสอยู่นะคะเพราะว่านี่คิดว่าถ้าเกิดแบบถ้ามันจะต้องจัดอีกแล้วก็ถ้าอยากจัดอีกอยากจัดเป็นแบบดิจิตอลอะทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้วแน่เลยอ่ะนี่ของ Invisalign นะคะคือเราเห็นคนรีวิวเยอะแล้วขั้นตอนการรักษาอะไรเงี้ยก็น่าสนใจแล้วก็มีความน่าเชื่อถือนะคะก็คือ Invisalign เนี่ยเขาจะเป็นเทคโนโลยีจัดฟันใสอันดับ1จากอเมริกาเลยนะคะแล้วเขาเนี่ยก็จะรักษาด้วยระบบดิจิตอล 100% คือคุณหมอก็จะประเมินฟันเราก่อนโดยการสแกนฟันเราหลังจากนั้นคุณหมอก็จะวางแผนการรักษานะคะโดยเราเองเนี่ยสามารถร่วมออกแบบฟันกับคุณหมอได้ด้วยนะคะก็คือออกแบบไปด้วยกันเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็จะมีผลลัพธ์สำเร็จมาให้เราดูก่อนเพราะฉะนั้นเราจะเห็นผลลัพธ์ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มจัดฟันเลยซึ่งหลังจากนั้นนะคะเขาก็จะสั่งผลิตที่จัดฟันใสของเราประมาณ 3-4 อาทิตย์จากอเมริกาแล้วก็ค่อยส่งมาให้เราอีกทีนึงแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือการจัดฟันใสของ Invisalign อะค่ะทุกคนคือเขาใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า Smart Track อะคือเขาจะเป็นพลาสติกใสที่ปลอดภัยแล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงทำให้เวลาเคลื่อนฟันเราอะค่ะเขาจะเคลื่อนอย่างนุ่มนวลแล้วก็ทำให้เจ็บน้อยแล้วก็ที่นัดชอบที่สุดก็คือสามารถถอดเข้าถอดออกได้
เพราะว่าที่นัทเคยจัดฟันแบบปกติมาคือมันต้องติดเครื่องมือกับฟันเราเลยใช่ปะแล้วมันเจ็บมากช่วงที่ดึงยางอะไรแบบนั้นคือไก่ทอดฉันกินไม่ได้อะไรแบบนี่ก็เลยว่าถ้าเกิดเราจะจัดฟันอีกหนึ่งครั้งก็อยากจะจัดแบบดิจิตอลนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นอุปกรณ์จัดฟันใสใช่ไหมสามารถถอดเข้าถอดออกได้ก็น่าจะค่อนข้างสะดวกแบบกับเรื่องการกินด้วยแล้วก็การทำงานของเราด้วยแบบถ่ายงานอะไรแบบเนี้ยเนี่ยเพราะเขาบอกว่าให้ใส่ 20-22 ชั่วโมงต่อวันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจลองมาทำแบบประเมินรอยยิ้มกันได้นะคะแบบ QR code อันนี้เลยหรือว่าใครจะแอดไลน์ของ Invisalign ไปสอบถามก็ได้ค่ะเดี๋ยวนัดแนบไว้ให้ด้านล่างเลยนะ
นี่ชอน ไม่หรอก
เป็นคนที่ผมรู้จัก เหรอ คุณเป็นยังไง
มาเป็นเน็ตไอดอลกับพี่ก่อนวันนี้เราจะทำกระเบื้อง DIY กันใช่ไหมคะทำไมไม่มีใครตื่นเต้นกับพี่เลยเฮ้ยไปจะไปนอนก็นอนไป โอ้ป้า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 
เอาลีฟเถอะ
ก็รีบมันไม่ยอมอ่ะ
นี่ไงนี่ไงแม่อุ้มปล่อยลีจีไป
ไม่หนูอุ้มแล้วมันก็แบบจะไปหาแม่อ่ะ
น้องลีฟมา ไม่ไปหรอก
รีบแกะของเร็วแกะสิแกะ ฉันไม่ปั้นให้เธอเป็นเน็ตไอดอลแล้วนี่มันเป็นเซตกระเบื้องแบบนี้นะคะทุกคนก็คือเดี๋ยวเราจะเอาพวกปูนอะไรต่างๆมาทำการถมน้องให้กลายเป็นที่วางของนั่นเอง นี่อันนี้เป็นชั้นนะคะที่เราจะเอากระเบื้องมาแปะ มาทีเล็กขึ้นมา เราต้องดูก่อนว่าอะไรอยู่ตรงไหน ทีเล็กมันเลื่อนนะ ร้านเขาเตรียมพร้อมมากเลยนะเขามีแบบที่ใส่ถุงมืออะไรต่างๆมีที่เกลี่ยแบบนี้ให้ด้วยฟองน้ำก็มีอันนี้เป็นยาแนว สีชมพูส่วนอันนี้เป็นปูน โอ้ยมันเริ่มแข็งแล้วแค่ว่า เอ้ยอย่างฉันแค่คนไม่ดีเฉยๆใช้ได้อยู่นะเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวจะเอาฟองน้ำไปชุบน้ำมาถูๆเก็บรายละเอียดนะคะ ดูทีเล็กนอน ที
แล้วเราก็จะมาลงยาแนวกันต่อนะฮะ วันนี้เป็นวันแห่งการพักผ่อนที่แท้จริงเลยอะดิ ฉันติดการ์ตูนอินุยาชะมาก ติดมาก มากถึงมากที่สุด แบบว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องเปิดดูตลอด จะล้างจานอะไรก็ต้องเปิดดูตลอด มาลงยาแนวต่อ
ต่อการต่อสู้อันโดดแล้ว
นี่ เสร็จแล้วฮะทุกคน โอ้ไม่น่าเชื่อว่าเราจะสามารถทำได้นะคะ อันนี้เป็นของที่สั่งมาแล้วยังไม่ได้ลองแกะออกมาใช้สักที นี่อันนี้ก็เป็นเคสโทรศัพท์ร้านวาวาวาลา แพ็กเกจจิ้งก็น่ารัก แล้วเดี๋ยวนี้ชอบซื้อเครื่องประดับชิ้นเล็กๆน้อยๆ แล้วโอ้ยดูดิ น้องน่ารักมากเลย ต่างหูนะคะ มีใครรู้หรือไม่ว่าเราเป็นคนเจาะหู2รู แต่ไม่ค่อยได้ใส่ต่างหูเท่าไหร่ ทุกคนนี่จะมาเล่าให้ฟังมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นช่วงนี้ ทั้งที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นช่วงนี้ และฉันแบบ ปวดหัว ปวดหัวเลย เธอดูนี่ ดูฝ้าฉันนี่เห็นป่าวว่ามันลามตั้งแต่ตรงนั้น ลามไปจนถึงตรงนั้นเลยอ่ะ โอ้ God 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 มาก เห็นนั่นไหม น้องเหมือนก็กำลังจะบวมและหล่นลงมา นั่นแหละทุกคนนี่แบบ ปวดหัว มันไม่น่าเกิดช่วงนี้ แต่ว่ามันก็ต้องเกิดช่วงนี้แหละ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเยอะ ที่บ้านเนี้ยฝนตกเยอะตลอดเวลาเลยอะแล้วแบบเราไม่อยากให้ใครเข้าบ้าน เข้าใจใช่ปะ แต่ว่าอันเนี้ยมันคือเหตุจำเป็นเร่งด่วนแล้วล่ะ ไม่งั้นฝนตกอีกสักไม่รู้กี่วันอะน้องอาจจะพังลงมาตอนฉันนอนหรือตอนฉันอาบน้ำก็ได้ ก็เลยต้องให้คนเข้ามาทำนะคะ ซึ่งนี่ไปคุยมาแล้วก็คือเขาใช้เวลาทำประมาณ2วันในการทำฝ้า เพราะฉะนั้นในการที่จะมาครั้งนี้ฉันได้เตรียมแผนรัดกุมไว้อย่างแน่นหนาแล้ว เดี๋ยวเราจะอพยพไปนอนกันชั้น2นะคะ อาบน้ำอะไรทั้งอย่าง คือจะไม่ขึ้นมาชั้น3เลย จนกว่าเขาจะทำเสร็จ แล้วก็เราจะทำความสะอาดชั้น3ทั้งชั้น แล้วก็ไม่นอนเลย ไปอีกอาทิตย์หนึ่ง <laughs> ตามนั้น <laughs> มันจะมาพังอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้อะ <laughs> Playing some music.
Playing some music on YouTube Music.
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เหนื่อยเลย แต่ว่าก็นะ เพื่อความ safety ของเรา เดี๋ยวพอเขาทำเสร็จก็ต้องแบบแอลกอฮอล์มาฉีดมาเช็ดอะไรทั้งหมดอีกอยู่ดี อยากกินเบคอนแต่มันมีแต่อันใหญ่ๆ ทุกคนวันนี้มีของมาส่งแล้วตื่นเต้นมาก ก็คือ ชาดา ทุกคนคงเกิดคำถามในใจว่า ซื้อน้องทำไม <laughs> ไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการ unbox ก่อนเดี๋ยวทำการลองใช้ต่างๆ จะมาบอกเหตุผลว่าทำไมถึงซื้อ iPad mini มาใช้นะคะ น้องน่ารักมากเลยอ่ะ ฉันสามารถถือน้องมือเดียวหมุนไปหมุนมาแบบนี้ได้ จึงแกะกันดีกว่าแกะกันดีกว่า นี่ทุกคน <laughs> ทำการ unbox เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าน้องน่ารักตะมุตะมิมาก แล้วคือม่วงไม่แกง ม่วงจริงๆ อุ๊ย หน้านัดใหญ่กว่า iPad อีกมั้งเนี่ย ถือเบาแบบเบามาก นี่ว่าอาจจะเพราะส่วนหนึ่งคือ ถือ 12.9 มานานแสนนานนะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามาจับ iPad mini แล้วคือแบบเบาแบบเบาจริงๆอะเบามากแบบ เบา อันนี้ก็จะรับบทเป็นลูกสาวคนเล็กนะคะ ตอนนี้มีลูก3คน <laughs> อย่างแรกจะต้องโหลดน้อง MD Clock ก่อน เอาตัวไหนดี ตัวนี้น่าจะน่ารักสุด
โกโกวาจู เราไม่เป็น แต่มันช่างหลอนในหัวเหลือเกิน น้ำปลาอยู่ไหน เจอแล้ว ว้าว วันนี้นอนชั้น2วันแรกนะฮะ สงสัยต้องเปิดไฟทั้งคืน <laughs> ทุกคนจำไฟที่เราไปตกแต่งโต๊ะได้ไหม อันนี้ดึงออกมาแล้วก็จะเอามาใส่ที่โต๊ะตรงนี้แทนนะฮะ อยากลองผสมสีไฟดูเพราะว่ามีไฟอันนึงที่เพิ่งซื้อมาใหม่
大丈夫だ。無事に行ったようだよ。
ジジ、ラジオつけて。今手が塞がってるの。あの人のママに会うために。え、いえ、いろいろ考え、あなたも頑張ってね。はい。ジジ、くっついてる。あ、見て。
โอ้ ค่ะ finally เสร็จสักที จะใช้ได้ไหมนะ โอ้จริงๆฝั่งนี้ควรจะอยู่ตรงนี้มากกว่า ให้มันได้อย่างนี้สิ ว้าว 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 เป็นสายลุงด้วย
どうでしょう。よく焼けてるわ。早く。
เสื้อหมาน่ารักไหม สั่งมา4ตัว 4,000 <laughs> ไม่ใช่หมายถึง 4,000 บาท หมายถึง 4 สายพันธุ์ วันนี้ในที่สุดนะคะ เราก็ได้สมัครเรียนคอร์สวาดรูปสักที เพราะว่าไปซื้อแอปสีชอล์กสีเทียนมาแต่ยังไม่เคยใช้ ก็เลยไปลงคอร์สเรียนไว้นะคะ แล้วก็จะลองมาใช้ iPad mini <gasps> ดูสีม่วงของน้องสิ นั่นแหละ เดี๋ยวจะลองมาระบายในนี้ดูนะคะ ว่าน้องจะออกมาเป็นไง ว่า work สำหรับสายวาดรูปไหม คือจริงๆแล้วคอร์สเนี่ยมันเป็นคอร์สสีเทียนระบายสีใช่ปะ วาดในกระดาษใช้สีเทียนจริง แต่ว่าเราไม่มี เรามาใช้แอปน้อง Art Set นะคะทุกคน แอป Art Set อันนี้เพราะว่ามันมีสีตรงเนี้ยให้เลือกเยอะแล้วมันมีเป็นสีเทียนด้วย นี่จ้ะ มาเป็นแผง เราก็เลือกสีจากตรงนี้แล้วก็เอามาระบายเอา น่าจะ work หรือเปล่า เนี่ย มันก็เหมือนสีเทียนนะดูดิ เราเรียนเป็นคอร์สนี้ คอร์สวาดขนม น่ารักเนาะ ถ้าฉันสามารถวาดได้แบบนี้แล้วก็คือจึ้งไปเลย
เริ่มจากลงสีแรกด้วยน้ำหนักมือปกติ จากนั้นก็ค่อยๆกดน้ำหนักให้เบาลงให้ได้สีอ่อนตามความต้องการ ต่อไปเริ่มให้ระบายทับซ้อนจุดที่สีแรกเริ่มอ่อนลง เราก็
ของเนย แต่ว่าเราอาจจะไม่ต้องระบายไปตามเชฟไปทั้งหมดก็
อันนี้คือรูปที่เราเรียนนะคะ และนี่คือที่วาดจริง อ้าว my god ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้